ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมชายอัดนะฮะ เรียกได้ว่าหายไปนานเลย ฮะงานนี้เรากลับมาใน Roblox นะฮะ เป็นแบบที่ ผมได้ไปดูจากช่องของพี่ด็อกเอ้ยแจ็คกี้ CH นะครับผมเดี๋ยว แบบ แม่งโคตรน่ากลัว ผมไม่ถนัดเล่นเกมนี้นะ แต่ก็แบบอยากลองไงเออ แต่กูไม่ได้ลงคลิปนานแล้วด้วย ขออนุญาตเปิดเสียงก่อนเลย เปิดประมาณนี้พอแล้วกูกลัว อ่าน <coughs> ให้ผู้ชมอ่านเองนะครับผมอ่านไม่ค่อยทันนะ เดี๋ยวผมจะอ่านเท่าที่อ่านได้แล้วกัน อุ้ยเหี้ยอุ้ยสัตว์ ไม่ทันหาอะไรก็แบบมาแล้วนะครับผม เกมนี้ครับผมจะให้เราเดินเข้าประตูไปเรื่อยๆนะ เรียกได้ว่าผมแบบไอ้เหี้ยโคตรโคตรกลัวโคตรกลัวเกมอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ผมแม่งไม่ถนัด อะไร ฉันจบที่นี่อีกครั้งได้อย่างไร ก็คือแบบตัวละครมันสงสัยว่าเออเหี้ยวนได้ไงวะ โทรศัพท์ต้องการเช็ค กรมตำรวจ ผู้ชายกำลังพยายามทำลายประตูฉัน ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาทำอะไร เขาพยายามทำลายประตูของฉัน แล้วไง ผมแม่งแบบอีเหี้ยเสียง ผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่า ถ้าได้ยินเสียงก็โคตรหลอนไอ้เหี้ยแม่งหลอนจัด <coughs> ตอนนี้คนนึงอ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน ไม่แค่ลูกฉัน ก็คือเขาจะบอกว่าเขามีลูกด้วยนะครับผม คาเรนคุณยังอยู่ไหม เขาอยู่ที่นี่ เขาอยู่ที่นี่ คุณยังอยู่กับฉันไหม เออ กูอ่านไม่ค่อยเร็ว ทำไม คาเรน ทำไม คาเรน คาเรน มึงเป็นเหี้ยอะไร เหมือนจะมีเหี้ยอะไรสักอย่างเลยฮะท่านผู้ชม ผมแม่งขอลดเสียงนะไอ้เหี้ยแม่งผมไม่ไหวจริงว่ะไอ้เหี้ยเกมอย่างเงี้ยไอ้สัส ก็อาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยเอ้ากลัวจริงไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไร อะไรใครอุ้ย เหี้ยเฮ้ยสัตว์ ยิดโด เหี้ย เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัว โอ้ยอย่าร้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูกลัวไปแล้วครับไปแล้วครับขอลดเสียงขอลดเสียงก่อนไอ้เหี้ยกลัวกลัวจริงอันนี้ผมกลัวจริง ผมไม่มีแสดงนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะผมคนที่บ้านผมทำกับข้าวนะ แต่ว่าแบบกูยังกลัว เฮ้ยเหี้ยแม่งประตูแง้มว่ะ ผมควรดูไหมวะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยกลัวว่ะ ท่านผู้ชมผมกลัว มาดูหน่อย เอ้ยมีอะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย ไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ห่วย เหี้ยผีเด็ก ผีเด็กเล่นกู โอ้ไปแล้วจู้ เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งคอแทบแตกโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ย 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 โอ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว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 แป๊บนึงแป๊บนึง แม่งแบบไอ้เหี้ยผมไม่กล้าเดินเข้าไปว่ะไอ้เหี้ยแม่ง เหี้ยแม่งผมไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรอะไอ้เหี้ยผม ถึงผมจะดูมาแล้วผมก็ไม่รู้อะ เนี่ย มีอะไรวะ โอ้ยโอ้ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้ยไม่กล้าเว้ย ปิดเปิดดิไอ้เหี้ย โอ้ยท่านผู้ชม ตกใจพร้อมผมนะ สรุปเลยคือแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับสุดยอดไปเลยกูกลัวอะไรก็ไม่รู้ไปดูต่อ ไอ้เหี้ยเกมกวนตีนจัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกลัวว่ะ กลัว ฮึบ จุก โอ้ยเหี้ยเอ้ย แล้วทำไมกูต้องมาเล่นเกมอะไรอย่างงี้วะไอ้เหี้ยไอ้ผายฮึบเอ้ยไม่มีอะไร เอ้ย ไม่มีอะไรอะ มีอะไรปะเนี่ยไอ้เชี่ย ไปก็ได้วะ ผม โอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้ยกูคิดไปเองกูคิดไปเองอ่ะมึงคิดไปเองมึงคิดไปเองเพื่อน มึงคิดไปเอง โอ้ยเหงื่อท่วมอุ๊ยไอ้สัตว์เปิดไอ้สัตว์เปิดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูกลัว แป๊บนึงทำใจก่อน ไอ้เหี้ยคือผมบอกได้เลยว่าผมมาตัดต่ออ่ะไอ้เหี้ยอันนี้คือเสียงหลังตัดต่อนะ คือผมแม่งไอ้เหี้ยโคตรกลัวไอ้สัสแม่งกลัวจัดอ่ะท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าผมกลัวอะไรแล้วผมเนี่ยครับผมก็นะน่าจะโทรหาเพื่อนมั้งอ่ะไปดูกันต่อ โอ้ไอ้เหี้ยกูเพื่อนกูเล่นเกมผีอยู่เว้ยไอ้เหี้ยกูเล่นคนเดียวอ่ะไอ้สัสเออกูไม่มีอะไรกูไม่มีคลิปจะลงไอ้เหี้ยกูเล่นแม่งเลย
โอ้ยอะไรกันนี่
ไอ้เหี้ยแม่ง
อะไรกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอาจจะตกใจเลยนะไอ้เหี้ยแม่งก็ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยวเข้าไป เฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เป็นที่อะไรกัน
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย ทำคลิปลงช่องไม่บอกชื่อช่องด้วย
เป็นอะไรกัน
ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับแต่กูไม่เห็น
เฮ้ย โอ้ย โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ระวังทุกคนจะดูดิโจ๊กเกอร์คนไม่ดี
เออไอ้เหี้ยแม่งอันนี้มันมีอะไรวะไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้ไอ้สัสเอ้ย
เดี๋ยวมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นอะไรอยู่
กูไม่รู้เพื่อนไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบกูเห็นว่าแม่งน่าสนใจดีกูเลยเข้ามาเล่น
เฮ้ยไม่ชวนกูต่อให้ชวนกูก็ไม่ได้เล่นหรอกกูไม่ว่างกูติดออสตาอยู่ให้กูทำภารกิจอยู่เนี่ย
มัน ไอ้เหี้ยแมปนี้มันแล้วแต่โหมดอะว่ามันเล่นได้กี่คนอะอันนี้กูเล่นมันเล่นได้คนเดียว
อ๋อไว้พรุ่งนี้ค่อยเล่นเรื่อง
โอ้ยมาอยู่เป็นเพื่อนกูก่อนเว้ยตอนเนี้ยกูกลัว
เฮ้ย ไม่ได้กูต้องทำอีจีโกอีโวเนี่ยกูไม่ว่างกูอยู่ในนี้ได้แค่นานๆทีได้เข้าที
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูอยู่ได้นานแล้วตอนนี้
เฮ้ยเชี่ย
ทำไมวะ
ไม่มีเฮียอะไรทำแล้วกูเล่นแต่ไอ้
มันมีอะไรวะ
Hash Speed
อ๋อเอาไว้พีเกไม่เล่นแล้ว
เออ เล่นเกมน่าเบื่อ
โอ้ย
น่าเบื่อนั่นแหละ
ไม่ขนาดนั้นเลย
เอาคุยกันเรื่อยเปื่อยแล้ว
เอาเฮ้ยกูต้องไปแล้วเฮีย
โอเคโอเคหมูต้องอยู่กับกูก่อนนะเพื่อนไอ้เหี้ย
เอออยู่กับมันไปฮะโอ้ระวังโดนพี่โตไม้แล้วโจรสมุนตอนมืดนะเพื่อน
เฮ้ย เชี่ยประตูเปิดเอง เฮ้ย
เฮียนะกูจังเลย
อุ๊ยอะไรวะไอ้เหี้ยทำไมอะไร
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนกูเล่นด้วยดิแบบเนี้ยเดี๋ยว
ได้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 
พรุ่งนี้ชวนกูเล่นด้วย เดี๋ยวกูไปก่อนละวันนี้
คือแบบที่มึงเล่นใช่แบบที่เป็นชื่อยาวๆไหม
เฮ้ย
กูไม่ว่าง
โอ้ มันคืออะไรมันเป็นเด็กหรือไม่ หรือเป็นอย่างอื่น มันเกิดอะไรขึ้นอุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์เออตัวกูเองนี่หว่า ไม่เชื่อมันคืออะไรวะ เหี้ย
ประมาณสอง
หมูโคตรกลัวเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยปิดได้ด้วยเอาปิดก่อน เชี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ก้อนๆมันสมอลองกองแกงอะไรสักอย่าง
เฮ้ย เฮ้ย
ทึบ
ไม่
โอ้ยจะร้องหายเหี้ยอะไรล่ะกูกลัว
และ กายอัด ไดเรเจอร์
เพื่อนเอ๋ยเหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวไอ้สัส กูไม่รู้ว่ากูจะเล่นจบหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เพื่อนช่องมึงคนติดตามกี่คนวะ
โอ้23มั้งหรือ22อะจำไม่ได้
24
เฮ้ยเปิดดิครับไอ้เหี้ยเราอ้าวเชี่ยเด็กหายไปแล้ว เด็กหายไปแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยปิดประตูอันหน้ากูด้วยเดียว อะไรวะ
เฮ้ย รีวิวหม้อต้มมาม่าที่ต้องเรียกได้ว่าอะไร
เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมเสียงอะไรเสียงอะไร
ที่จะรู้จริงๆว่ามัน
เออมันกองแกงกองแกงอะไรสักอย่าง เชี่ยเปิดไม่ได้ด้วย โอ้โห ตัวกูก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ เปิดได้แล้ว
คนที่อะไรชม
อะไรวะ เหี้ยกลัวว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ มองมองมอง เหี้ยกลัวว่ะ
แล้วกูจึงเลยบร
เหี้ยมันน่ากลัวมากไอ้หมูมึงต้องลองเล่น อุ้ย ตกใจตกใจ
ชัดเลยเฮียเดี๋ยวช่องมึง
ตกใจ ไม่มีอะไรตกใจเฉยๆอุ้ย อุ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเหี้ยอะไรไอ้สัตว์หน้าตายังไงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ คุณผู้หญิงอะไร
โอ้ปีศาจ
อุ้ยเหี้ยแม่ง อ้าวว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 ้าวปิดประตู เหี้ย
คนเดียว
ไอ้สัตว์เล่นมายากลใส่กูด้วยปิดไฟอัดหน้าไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้แต่ละตัวไอ้สัตว์กูเคยไปเล่นกับไอ้เช่อยู่ไอ้แมป เหมือนจะเป็นโรงพยาบาลมั้ง ไม่รู้
เหี้ย เชี่ยแม่งเล่นมายากลใส่กูด้วยไอ้สัตว์
เล่นด่านไหนวะ
เล่นไอ้ที่มันคาเลนอะคาเลน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยตัวมึงเดินช้าจังวะ ท่านผู้ชมผมไม่กล้าเล่นแล้วอะ
กูมาแล้วไอ้
โอ้ยเปิดประตูเปิดประตูโอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มีประตูกูเข้าก่อนมีประตูเข้าก่อน
มา เป็นครั้งแรกที่กูได้เล่นแบบผีโดยไม่โดนบังคับ
เชยแม่ง มีอะไรหรือเปล่า
มอง
มีอะไรไหม ไอ้เก๊มีอะไรไม่มีอะไร
กูไก่แก้วบินมาหากูแล้ว อะไรอะจุดเทียน จุดเทียนได้วันฮาโลวีน
โอ้ย เฮ้ยหมูเปิดกล้องนี่เพื่อน
ทำไมกูต้องเปิดกล้องวะ
<laughs> กูได้เห็นหน้ามึงแล้วกูแบบ <laughs> กูมีกำลังใจอ่ะ ฮึบไม่เชื่อไม่มีอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเปิดกล้องวะเปิดกล้องวะ ไอ้ <laughs> เหี้ยเอ้ย เฮ้ยกูจะเปิดกล้องให้เพื่อนมึง แต่ <laughs> ไม่อะไรหรอกแม่งมืด แม่งมืดมากจังหวะนี้ เดี๋ยวก่อนตั้งกล้องก่อนโอ้โห
วันรางวัล
มันจะแดกเวลาหน่อยครับท่านผู้ชมแต่ก็ เชื่อคุณผู้ชมต้องมาลองเล่นไอสัตว์แม่งน่ากลัวมาก ผมเป็นคน
กูจะไม่ได้อัด
อุ้ยไอสัตว์โว้ยหน้าต่างอีดอก แต่อุ้ย สวัสดีครับ ไปครับสุดสวย ไปแล้วครับสุดสวย
โอ้ย
เจอกันนะครับสุดสวย เอ้ย
มึงเล่นมานานหรือยัง
กูเพิ่งเล่นเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ย
อ๋อดีแล้ว เพราะมันจะอีกนาน
เฮ้ย มันจะอีกนานเลยเหรอวะ อุ้ย มีอะไรวะ
รอในห้องกูเจอแต่ใคร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เข้าห้องก่อนแล้วไม่รู้เข้าห้องก่อนแล้ว
เฮ้ย
จังหวะนี้
กูลืมชื่อมึงใครวะ ไอหัวแดงจากเรื่อง ไอดอล
เออ
ใครวะ
เป็นผู้หญิงเหรอหรือว่าอะไร
ผู้หญิงหัวแดง
รูบี้รูบี้
ฮะ ลูบี้มันน้องพระเอกไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงเอ้ยมันอีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ตัวประกอบ
แต่ว่ากอไม่สนใจ
อุ้ย เฮีย ไฟแดงอันนี้คือกูต้องหยุดรถหรือเปล่า ไม่ใช่ เฮียอะไรวะ
เฮีย หญิงหัวโล้นเล่นเปียโน
เฮียแม่งกูกลัวว่ะไอ้สัตว์กูไม่กล้าแล้วว่ะ เฮียไฟแดงไฟแดงเปิดไล่ยุงปะวะ
หัว
อุ้ยห้องเข้าไม่ได้ด้วย อะไรวะ เอ้ยกลัว เอ้ย โอ้ย
นึกว่า
โอ้ ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูแม่งมาเล่นเองด้วยซ้ำไอ้เหี้ย เอ้ย เปิดดิ เปิดไม่ได้ ทำไมเปิดไม่ได้ เหี้ย กูไม่อยากเดินกลับไปแล้วไอ้สัตว์ อะไรวะ โอ้ยขนลุก อะไรอะไรอะไร
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ยกูกลัวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัวกูอยู่นี่
โอ้ยมึงต้องมาอยู่ข้างๆกูเท่านั้นวะอุ้ยอะไรอะไรอะไร
ต้องเลียหูมึงด้วย
อะไร อะไร อะไรคือทำไมกูเปิดประตูไม่ได้ โอ้ยทำไมเปิดประตูไม่ได้
มึงไม่มีนิ้ว
เอ้ย เฮ้ยทำไมกูต้องทำอะไร
เชี่ยคัมภีร์ไบเบิล
กู ต้องเข้าห้องเหรอ หรืออะไรเอ้ยเฮียจริงด้วยต้องเข้าห้อง เข้าไปทำเฮียอะไร ไม่รู้ไม่รู้ปิดก่อน ปิดก่อน มีอะไรวะอุ้ยอะไรอะไรเสียงอะไร เฮ้ย อะไร โอ้ยไม่เอาแล้ว เปิดประตู โอ้ยโอ้สวัสดีครับมุงมิงโอ้ย โอ้อุ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยไม่กล้าเล่นแล้ว หมูช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อนกูไม่กล้าเล่น เฮ้ยแล้วมันยังเปิดประตูไม่ได้คืออะไรอ่ะกูต้องหาอะไร
ไอ้คนตาแมว
เชี่ยกูต้องโดนอะไร กูต้องโดนอะไร เข้าห้อง
ความยากลำบาก
มีอะไรวะไอ้เหี้ยในห้องน้ำอ่ะ เหี้ยอะไรให้กูนั่งขี้เหรอหรือเหี้ยอะไร โอ้ยไอ้เหี้ยขาเก่งเองโอ้ย โอ้ยแจ้งเตือนแจ้งเตือนโอ้ย เฮ้ยต้องหาอะไรอ่ะ ไม่รู้ด้วย เปิดลิ้นชักเฮ้ยมีกุญแจอ๋อนี่ต้องหยิบกุญแจ อะไรมึงทำนะไอ้เชี่ยอะไรไอ้สัสเอ้ย โอ้ย ถือกุญแจ ไข
ไม่ไหวก็ออกเกม
เฮ้ยอะไรอะไรอยู่ดีก็เฟดดำเฮ้ยอะไร อะไรอะ
ร้องทนทรมาน
เฮ้ยเฮ้ยลูกบอลลูกบอลเฮียอะไรกูไม่เล่นไอ้สัตว์ อะไรวะ เฮ้ยแหลกทำไมแหลก อะไรวะเฮ้ยให้วิ่งให้วิ่งให้วิ่ง ไอ้สัตว์เอ้ย มือเฮียอะไร เฮ้ยเอ้าอะไรวะ อะไรฉันต้องไปแต่ยังไงล่ะอะไรแต่ยังไงล่ะคือเฮียอะไร เฮียอะไรลูก อะไรห้องน้ำโอ้ยแหลกทำไมแหลกมึงโหลดผีเหรอ
เยี่ยมากกูไม่เอา
อะไรวะ เปิดลิ้นชักกัน โอ้ยกลัววะ กลัววะ
แล้วกูมากเลย
เชี่ยมันโคตรน่ากลัว
น่ากลัวมันโดนแฮ็กรหัสผมอะ
โอ้น่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรือเปล่า
เตะรหัสเล่น
อะไรวะ อะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มีห้องน้ำให้กูเข้าก่อน มันแหลกมันแหลกขึ้นท่านผู้ชมมันแหลกขึ้น มันแหลกมากขึ้นมันโหลดเลยหรือเปล่า มันไม่มีอะไรนะ ถ้าไม่มีอะไรกูไปถ้าไม่มีอะไรกูไป
ตัดเอาฉากมันกรีดนะนั่นแหละลงช็อต
ไอ้สัสเอ้ย
นั่นแหละคอนเทนต์อยู่ที่การกรีด
โอ้ยคอนเทนต์คือกรีดกันเลย ไปเข้าไม่ได้แล้วห้องน้ำ อะไรวะ เปิดลิ้นชัก เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ยเปิดไม่ได้เหี้ยหากุญแจใช่ไหม ขอให้กุญแจมันอยู่ในนี้ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อะไรอ่ะหาอะไรอ่ะ ผมต้องหาอะไร หรือผมต้องมองอะไร โอ้ไอ้เหี้ยต้องมองในนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โหไอ้สัตว์กำลังซอยเลยจ้า โอ้ยโอ้ยซอยเฮียซอย ซอยไม่หยุด โอ้ยเฮียไม่รู้ต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่าแต่กูไม่เซ็นเซอร์แล้วกันนะผู้ชม
กระเจียวใช่ไหมกระเจียว
อะไรอะ เออต้องเซ็นเซอร์กระเจียวทุย
เจียวเหรอ
ท่านผู้ชม อันนี้ได้เอ้ยกุญแจว่ะท่านผู้ชมได้กุญแจว่ะ ถือกูถือไว้ก่อนเลย ต้องไปไหนวะ ฉันต้องออก ต้องออกใช่ไหมต้องออกใช่ไหมกูไปแล้วไปแล้วให้กูออกกูไปโอเค โอเคจบตำรวจมาครับ
โดนมึงโดนตำรวจจับ
กูโดนตำรวจจับเพราะกูไปฆ่ามันทุยไม่ใช่ โอ้คุณสามารถ หลบหนีและเรียก เสือโทษครับ เรียกหาความช่วยเหลือได้ หากต้องการความประหลาดใจของตำรวจคารินถูกพบศพ เลือดในห้องน้ำ อ่ะเฮียอะไรวะ กูต้องแปลไทยให้เป็นไทยอีกที หน่วยงานที่ถูกเอ้ยที่ถือว่าคารินยังมีชีวิต อยู่ตลอดไป โทษครับ <laughs> อยู่ตลอดเวลา และแคมเปญของเธอ แคมเปญใช่ปะวะ camper ของเธอ ซ่อนตัวอยู่ จนกว่าเขาจะฆ่าเธอฆาตกร
บัตเทิลแคทกูได้เบอร์แลมาสี่ตัวโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
ไม่เคยถูกจับ เชี่ยแม่งอะไรวะเนี่ย โอ้ย
มังกรสามตัวแล้วก็เปรตหนึ่ง
จบแล้วครับ จบแล้วครับท่านผู้ชม โอเคไอ้เหี้ยไม่มีอะไรละโอ้ยแหลก ครับ ก็ ไอ้เหี้ยความกลัวที่ผมแสดงไปมัน <coughs> กลัวจริงๆนะผมไม่ได้ตอแหลไอ้เหี้ยกรี๊ดขนาดนี้
ขี้โม้ไอ้มึงขี้โม้หมาน่ากลัวผี
<laughs> หมาน่ากลัวผีเหี้ยเลยล่ะโอเคคลิปนี้ก็มีคำหยาบเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับผมแล้วก็มี long shot เยอะแยะมากมายก็ขออภัยด้วยครับผม
เราจะมาดูกันว่านี่จะเป็นคลิปดองหรือคลิปตัดลง
<laughs> โอเคครับผมก็นะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วย